ครับสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวยสิพามาชมเขาให้นะครับ ของแม่สมล่ะครับแปลงเนี่ย เพิ่นรถจ้างคนเกี่ยวมือเดียวแล้วบดทองหมดก็ลักขนกันอยู่หมดครับผม เอามาคือคักคือแน่เลยอ้าวชมครับผม ใส่ละแม่สม โอ้ยเราก็ทั้งขนทั้งมัด ดูเถอะนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเราใกล้ๆก่อน โอ้ย3-4 คน พุ่นน่ะ
ยังเป็นหยัง
สุดลูกหูลูกตาพุ่นน่ะน้าเราจะมากว้างกระดอกกระเดีย โอ้ยเขาเจ้ามางามไทยอีแม่
เขาธรรมชาติ
เจ้าปลูกจังไหนเจ้าว่านจังไหนกระดอกกระเดียแท้
เขาคนนั่น เขาคนเบาหวานบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังธรรมชาติ
ว่าได้ใส่ปุ๋ยบ่เนี่ย
บ่ได้ถือปุ๋ยจักเม็ด
เอามาพะโล้แท้แต่ละห่วงเบิ่งดูแต่ละฟอนนี่ ป้าดีพออีแม่ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเรามัดเอาเองทันได้แล้วเนี่ย
เขาธรรมชาติ
จริงหลาย
เอาจะพ่อขนอยู่แก่นั่นบ่เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันจังได้
โอ้ ย
โอ้ย
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเมียหลาย
สิได้จักสอบแล้วขึ้นว่าปีนี้มันคือคักขึ้นเนี่ยเหรอ เบิ่งหมากมันเนาะครับโอ้ยมันคือคักแท้
สมคิดว่าเราแตกคนละปีนี้
เราแตกคักๆกันบ่
พ่ออยู่พ่อกินแล้วมันแห้งมันแรงเนาะปีนี้
เอ้าบัดสิเกี่ยวฝนผ่านมาจ้อยเนาะ
จ้าแม่นอยู่บาสิเกี่ยวฝนมาห้ำเนี่ยเฝ้าน้ำฝน
เออ เป็นน้ำคนจมเหรอ
เขาบ่แห้งปานใดดอกกู้ไว้ซื่อๆ
ไว้ก็ฟ้ากู้ไปสีตัวสีแล้วค่อยตากเอา
ย่านฝนห้ำคว้ากันเลยเฝ้าขนเฝ้ากู้เอา
ก็หวานพี่หวานน้องมาซอยกันแล้วครับผู้ใดว่างก็มาเลย
จ้าวันพี่วันน้องมาซอยนี่ล่ะเนี่ยพี่น้องเพิ่นใจดีเพิ่นมาซอยกันทุกคน
เออ กันมาซอยกันมาแล้วอ้าว
ป้ากันแลเขามาแล้ว
ผู้อ ยู่ต่างจังหวัดเบิ้งนะครับเริ่มมื้อนี้กับวันที่
ที่
19บ่ฮะ
20 จ้า
เอา 20แล้วบ่20 กันยา2564เดือน10นะเดือน10เพิ่นเกี่ยวพอดี
เอาขึ้นมาพี่
เอาผสมมาในสันผสม คนอยู่ทั้งคุณบ่ โอ้ยมันคือคักขึ้นเนี่ยแถวบ้าน เอามัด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  สี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวที่เป็นเม็ดขาวขาวมันบ่ธรรมดาเด้อ เออ
เขาบ่ได้กินปุ๋ย
เขาบ่ได้กินปุ๋ยเขาธรรมชาติ
เพิ่นละว่าเขาว่าได้กินปุ๋ยแล้วมางามกระดอกกระเดียแท้เนาะ
ตั้งที่บ้านปุ๋ยก็แรงรัดเบิด
เอาคือเก่าล่ะครับผม หลังจากส้ม การกู้เขาให้แล้วก็ปู่เยี่ยมก็สิพาไปชมตัวเลขงามๆคือเก่าล่ะครับผม
ได้ตัวใดเนาะงวดมาเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อยู่ในกระดาษพุ่นละเดี๋ยวไปเอามาถ่ายทำให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งก่อน เอาสูตรนี้ชื่อว่าสูตร 4 ชุดเข้าบนเด้อครับเด้อ FC ขอมา อันปู่เยี่ยมมันเคยเสนอไว้ตั้งแต่เดือน พุธกรกฎาคมนะครับผม งวดมันออก750แล้วปู่เยี่ยมเสนอไว้4ตัวนะครับผม มี49 40 59 50 3ตัวก็ให้750มันลดออก FC มาพ่อบัดอ้าวปู่เยี่ยมเฮ็ดให้อีกแน่ว่าท่าน สูตร4ตัวเข้าบนนะมาชมเลยครับผมสิไล่ให้เบิ้ง อ้าวตั้งแต่งวด725นะครับ ได้1267เลข4ตัวประกบกันแล้วได้61 62 71 72ว่าท่านเข่า61นะครับงวดต่อมา261นะครับ ได้90กับ45ประกบกันแล้วได้49 40 59 50งวดนี้ละ ปู่เยี่ยมปล่อยไปมันออก750นะครับ เห็นว่าวงกลมไว้นะ50 750นะครับจับตัวเลขได้56กับ67นะครับประกบกันแล้วได้65 66 75 76มันบอก75สละวะสูตรนี่ งวดต่อมา75แล้ววะนี่ ได้45กับ34แล้วครับ34 35 44 45มันเข่า35ครับอ้าวงวดนี้บาทนี่งวดนี้935จับเราได้34กับ89เด้อครับ นี่34 89นี่ บาทนี้ประกบกันแล้วได้83 84 93 94กราฟให้พร้อมเด้อ38 48 39 49บาทนี้ จับหลักร้อยใช้นะครับ748 784 793 739นะมีประมาณซ้ำนี้แหละครับผม เอา FC ผู้ใดขอมาก็ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อคลิปเนี่ยเอากับป้าเขานี่ละเอาพักสายตากันจังหน่อย โอ้ยมันมวนคักเถอะ เอาไม่ยากดิ ว่าหันเก้ามาแห้งเข่าเมียบ
เอ๊ะ
เมียบเลดฝนตกมาเนาะเว้ยสมพอเก้ามันลงลางวะ
เจ้าอยู่อั่น
เก้าถึงน้ำว่า91กับ90เด้อดอกมันออกมันอีหลี
รักกันนั่งเป็นเก่าสามหาง
ปัดเพิ่นกู้เพิ่นก็เอาตอกมัดหัวมันเหรอครับ มัดที่ละเส้นมาตอกนี่
ที่ละเซนจ้าเนี่ย
มัดใส่หัวมันเนี่ย ก็ยังเอิ้นเข่าอยู่คือเก่าเด้อครับเข่าก็เป็นเข่าเปลือกแล้วครับ เข่าเปลือกก็เข้า98พุ่นละ
อืม
เอาตอกมัดหัวมันเส้นหนึงไว้ ที่บ่ไป891บ่บานนี่
มันละ
FC แฟนช่องเอา อยากเห็นเจ้าของก็สมทั้งซ่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับเด้อ
เยี่ยมพารวย
แม่สมกระไดกดเบิ้งโลดทั้ง YouTube
เห็น FC อยู่นี่ล่ะ
เห็นอยู่บ่
จ้าเห็นอยู่
เห็นอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ในกลางป้าเขานี่ละโลด
จ้าจ้า
อ้าวพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับเด้อ ได้มาเห็นไทยอำเภอเพ็ญกู้เขาเมื่อนี้ก็โศกอย่างไงล่ะ พระสายตาแล้วมาเบิ่งนะครับผมว่าที่มาของสูตรมันเป็นยังไงเนี่ย เอามากู้ซะเด้อฟอนนี่ง่ายมาฟอนพี่เดี๋ยวมันไป จุ่มกันลายสามนี่มาเบิ่งฟอนเขาเด้อครับเด้อนี่ โอ้ยหนักองตรงเลยว่ะ มันจะไม่ได้ฟอนละโลมันบ่เนี่ยฮะ คือโพดคักแท้ฟอนเขาแม่สมเนี่ย อ้าวสูตรนี้มันมาจังไหนวะจิครับผม แต่งวดสองหามาจังซี่แหละครับ ปู่เยี่ยมเขียน สี่เหลี่ยมไว้แล้วครับ หาเขาก็เดินหาไปเลยครับ5 6 7 8ฮอด8แล้วมาตั้ง8แถวไหมครับ8 9 0 1แล้วก็มาตั้ง1แถวไหม1 2 3 4แล้วมาตั้ง4แถวไหม4 5 6 7ปู่เยี่ยมเฮ็ดสี่เหลี่ยมครอบไว้เนี่ย1 2 3 4นั่นละเลขมันสิมาครับ บ่มาซ่องไหนก็ซ่องหนึ่ง แล่นใส่ละครับมันก็แล่นใส่ทั้งใต้กับทั้งเทิงนี่ละนี่เห็นบ่3 4ใส่8 9ก็ได้1 2 6 7ก็ได้ แต่ว่างวดนี้มัน1 2มาใส่6 7
นี่จงไว้อย่างนั้นคือจะ
นะครับผม
จังไหนก็ตากที่เราจะสม ให้นี่น่ะ
เอาก็ดอเลขออกที่61ครับนี่61นะครับผม งวด61ก็เขียนคือกันล่ะครับ เฮ็ดคือกันทุกประการครับผมปรากฏว่าเลขมาออกที่50นี่มีบ่50นี่ครับนี่50นี่50ก็เขียนคือกันล่ะครับ ก็ได้56กับ67ประกบกันแล้วก็6 5 6 6 7 5 7 6ได้75ครับนี่เห็นบ่ งวด75นะครับเขียนคือกันละตั้งหาขึ้นไป ตัวประกบกับ4 5 3 4นี่เห็นบ่1 2 3 4นี่ ครอบไปแล้วเครื่องหมาย มันติมานี่ละ1 2 3 4 3 4กับ4 5มานำกันครับ3 4 3 5 4 4 4 5มันออกตัวใดล่ะครับออก35นี่เดี๋ยวครับนี่เห็นว่า35พักสายตาจากน้อยเบิ่งเม็ดเข่าล้วงเข่าไปสักตื่น
นกบ่ได้กินเลย
งวด35ครับผมก็ตั้งละ5 6 7 8 8 9 0 1 1 2 3 4 4 5 6 7นะครับประกบที่34กับ89นี่34วิ่งใส่89มันสิวิ่งใส่45กับ34เนี่ยมันมาแล้วว่าหันหรือมันสิมาอีก มันมีปองนี่ปองเดียวนี่ครับ89กับ34นี่สิมา ก็เลยได้83 84 93 94 3 8 3 9 4 8 4 9นะครับ ก็เลยได้ประมาณนี้แหละครับปู่เยี่ยมวงกลมไว้ให้แล้วมัก8493มาได้บ่ เบิ่งบอกสุดมองสุดท้ายมันเลยครับบาทนี่ คลิปนี้หลายหูหลายตาจังน้อยนะครับเด้อปู่เยี่ยมจับกล้องเกี่ยวรถ นะครับ ปู่เยี่ยมวางเกียรหลักร้อยนะครับ748 784 793 739มาได้บ่ครับ8493วงกลมมาให้แล้ว นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ FC ขอมานะครับขอเลขชุด4ตัวเด้อปู่เยี่ยมมาท่านเพิ่นว่า ก็มีเท่านี้ละเลขชุด4ตัวของปู่เยี่ยมก็ได้ นะครับผม83 84 93 94มาได้บอมาได้บอ นะครับ เพิ่นทอดไว้แล้วเพิ่นก็เที่ยวรถมาแก้แล้วครับพุ่น รถอีแท็กก็มี รถ ไถก็มีนะครับผม โอ้สวรรค์น้ำดิ เอารถมาตีที่บ่ได้อีกรอบนึงอยู่บ่แม่สมเนี่ยว่านอีกซะเป็นหยัง ได้ดีข่อยว่า เนาะ เอารถมาตีเนี่ยมาว่านต่อเลยเขาเอิ้นพันหยังก็ครับ
มันน้ำย่อยมีของผู้ค้านเนี่ย
พันน้ำย่อยก็เรียกหอมผู้พันก็เรียกแม่นบ่ โอ้ น้ำย่อยน้ำย่อยผู้ใดอยากกินข้าวไหม กดไลค์กดแชร์มาเด้อครับเด้อ ผู้ใด เป็นตาสะอ่อนแท้ๆครับหมากโอ้ยว่าธรรมดาเด้อครับ หมากเขายังว่าพะโล้คักแท้ พูดอะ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  เบิ่งใกล้ๆดูครับ ดูใกล้ๆหน่อย สิโชคลาภบ่ จะโชคลาภไหมสำหรับ งวดนี้4ตัว4ชุดเข้าบนที่ FC ขอมานะครับผม FC ขอมาจะเข้าปังปังไหม เอาทางคุณเป็นรถอีแตกเด้อครับเด้อ กำลังมาขนมาใหญ่กันคุณ อ้าวอำลาพาจากท่านี้แหละครับผมปู่เยี่ยม พารวย นะครับผม กับเขาให้วันที่20นี่ละอำลาพาจากกันซ้ำนี้แหละครับ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมเด้อผู้ใดรับชมคลิปนี้